ทั้งนี้ครับเรื่องของเสี่ยแป้งเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเขาถูกศาลพิพากษาเมื่อปี 62 ไป 20 ปีกับอีก 6 เดือน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรานะมาดูกันดีๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในเคสนั้นเนี่ยเขาได้รับความเป็นธรรมจริงหรือไม่อันนี้ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูประวัติอาชญากรรมของเสี่ยแป้ง เราก็ต้องยอมรับฮะว่าสมมติตัดเคส 62 ออกไปนะ ถ้าเกิดย้อนไปก็ไม่ธรรมดาฮะ
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีคดีความมาก่อนเจ้าตัวเนี่ยมีคดีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปี 50 ปฏิเสธไม่ได้นะครับเสี่ยแป้งชวลิตทองด้วงเป็นคนดังในจังหวัดพัทลุง ทั้งในฐานะคนที่เคยลงเล่นการเมืองท้องถิ่นอีกแง่มุมก็ขึ้นชื่อเรื่องของการเป็นนักเลงที่กว้างขวางในพื้นที่ ถ้าเกิดย้อนดูประวัติของเสี่ยแป้งครับพบว่าตัวเขาเนี่ยมีคดีความในชั้นศาลหลายคดีส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับอาวุธปืนคดีความรุนแรง เราลองมาไล่เรียงกันดูนะครับอย่างตอนปี 2550 ครับมี2คดี ก็คือเดือนมกราคมก่อเหตุฆ่าผู้อื่นฆ่าตำรวจเหตุเกิดสภ.เมืองพัทลุง และเดือนธันวาคมคดีครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียน ปี 2551 2 คดีเดือนเมษายนคดีพยายามฆ่าเหตุเกิดพื้นที่สภ.เมืองพัทลุง ไม่กี่วันถัดมาก็ก่อเหตุพยายามฆ่าผู้อื่นในพื้นที่สภ.เมืองพัทลุงอีกเหมือนกัน ส่วนปี 2552 ครับเดือนกุมภาพันธ์ คดีพกพาอาวุธปืนกระสุนปืนวัตถุระเบิดและเดือนมีนาคมมีคดีบุกรุกในเวลากลางคืนเหตุเกิดพื้นที่สภ.เมืองพัทลุง หลังจากนั้นตุลาคม 54 ครับคดีพรบราชทัณฑ์เหตุเกิดสภ.เมืองพัทลุง ปลายปี 2559 คดีฆ่าผู้อื่นเหตุเกิดสภ.เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ปี 2560 เดือนพฤษภาคม คดีฆ่าผู้อื่นเหตุเกิดสภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช คือถ้ายังไม่นับถึงปี 62 เนี่ยก็จะเห็นว่า 50 ถึง 60 คดีเสี่ยแป้งต้องยอมรับเป็นหางว่าวเลยฮะ พยายามฆ่ากับฆ่าผู้อื่นนี่เยอะมากนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงไอ้ที่มันเป็นข่าวดังเนี่ยก็คือเรื่องของปล้นปืน นะครับนอกจากนี้ตามรายงานเห็นบอกว่ามีเรื่องของคดีพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันในข้อหาปล้นทรัพย์ผู้กระทำแม้แต่คนหนึ่งคนใดมีอาวุธติดตัวไปด้วยพื้นที่สภ.นาขยาดพัทลุง คดีนี้ศาลพิพากษาจำคุก 20 ปี 16 เดือน และคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานพื้นที่สภ.เมืองพัทลุงอยู่ระหว่างรออ่านคำพิพากษาศาลนัด 30 พฤศจิกายน 66 ตรงนี้เข้าใจว่านะเข้าใจว่าเป็นอีกสำนวน กับปล้นปืนแต่น่าจะเป็นเคสเดียวกัน หรือเดี๋ยวขอรอดูในรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าจะเป็นเคสเดียวกันกับที่ชิงตัวจรวดหรือว่าแยกกันไปเลย
อืม
นะเดี๋ยวรอตรวจสอบกันอีกสักทีแต่ว่ามีข้อมูลว่ามี เรื่องของพยายามฆ่า นะผู้อื่นพยายามฆ่าตำรวจทางหลวงในปี 62 เช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ครับไอ้ล่าสุดของล่าสุดจริงๆก็คือเรื่องหลบหนีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ทำให้เสี่ยแป้งเขาก็โดนแจ้งข้อหาเพิ่มก็คือหลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหรือวัตถุระเบิดโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะและข้อหายิงปืนโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชน
อืม
นี่ครับไล่มา10 กว่าปีที่ผ่านมานี่คดีเป็น10
ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย